สวัสดีครับ โฮมคนชวนฝัน วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศสวนผักไฮโดรโปนิกส์ของโฮมฟาร์ม ตั้งอยู่บ้านหนองคกครับ ตำบลหนองคก อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ สวนผักครับ สวนผักไฮโดรโปนิกส์ของโฮมฟาร์มนี่ครับ เพิ่นได้รับใบมาตรฐานเรื่องการปลอดสารพิษครับ ใบ GAP ครับ จากกรมวิชาการเกษตร มอบให้เพิ่นครับ เพิ่นปลอดสารครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศสวนผักเพิ่นครับ ของโฮมฟาร์มนี่ครับ เพิ่นมีโรงเรือนทั้งเบิดสี่หลังเด้อครับ โรงเรือนปลูกสามหลังครับ โรงเรือนอนุบาลหลังหนึ่งครับ แล้วก็โดมเพาะเมล็ดพันธุ์เพิ่นอีกหนึ่งโดมครับ นี่คือบรรยากาศสวนผักครับ สวนผักเพิ่น มื้อนี้ได้มีโอกาสครับ มาเยี่ยมชมสวนผัก สวนผักเพิ่นนี่เป็นระบบน้ำหมุนเวียนครับ ปลูกในรางมาตรฐานครับ ยาว 12 เมตรครับ 6 เมตร 12 เมตรก็มีครับ แต่มื้อนี้มาเยี่ยมชมครับ บ่ทันพ้อเจ้าของสวนเพิ่นดอกครับ พ้อแต่คนงานเพิ่นครับ นี่ครับ สวนผักเพิ่น มองไปไกลๆ เพิ่นครับ เพิ่นทำการย้ายผักอยู่ครับ ย้ายผักต้นกล้าครับ ขึ้นมารางโต๊ะปลูกจริงครับ นี่คือบรรยากาศในสวนเพิ่นครับ รอบๆ สวนเพิ่น รอบๆ ฟาร์มของเพิ่นครับ มื้อนี้โฮมคนชวนฝันครับ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนผัก พาพ่อแม่พี่น้องเฮามาเบิ่งความสวยความงามของน้องๆ ผักเพิ่นครับ งามครับ งาม ผักเพิ่นงามครับ นี่แหละครับ บรรยากาศสวนผัก นี่ครับ มาทางนี้แหละครับ นี่เพิ่นกำลังย้ายผักครับ นี่คือต้นอนุบาลเพิ่นครับ เพิ่นทำการย้ายผักครับ มื้อนี้เพิ่นเอาจากต้นอนุบาลนี่ครับ นี่โรงนี่เป็นโรงอนุบาลครับ ต้นกล้าผักอ่อนเพิ่นครับ นี่ครับ เพิ่นทำการย้ายขึ้นแบบนี้แหละครับ นี่ครับ รางโต๊ะปลูกเพิ่นครับ ยาว 12 เมตรครับ นี่โต๊ะนี่ยาว 12 เมตร วางกัน 9 เส้นครับ เพิ่นทำการย้ายแบบนี้แหละครับ นี่ ตัวนี้คือเป็นน้องกรีนคอสครับนี่ ผักกรีนคอส เพิ่นจับมาลงรูแบบนี้ครับ ปุ๊บปั๊บ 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 นี่ครับ เพิ่นทำคล่องครับ เพิ่นชำนาญการ <laughs> นี่วิธีการย้ายผักของเพิ่นครับ ผักไฮโดรโปนิกส์ของโฮมฟาร์มครับ นี่แหละครับ การย้ายผักของเพิ่น เพิ่นก็ทำการคล่องแคล่วของเพิ่นครับ เดี๋ยววันหลังจะมาเจาะลึกกว่านี้ครับ การปลูก การผสมปุ๋ย การหยังของเพิ่นครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดผักเพิ่นจึงงามครับ แต่มื้อนี้มาเยี่ยมชมบรรยากาศสวนผักเพิ่นก่อนครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็ย้ายกันแบบนี้ครับ นี่ครับ ความสวยมาทางโซนนี่ครับ ความสวยความงามของน้องกรีนคอสครับนี่ สวยงามอีหลีครับ ราชาแห่งผักไฮโดรเพิ่นว่าครับ กรอบหวานครับ น้องกรีนคอสครับ สวยงามอีหลีครับ ถัดมาทางนี้ก็เพิ่นย้ายขึ้นใหม่ครับ น้องกรีนโอ๊กครับนี่ กรีนโอ๊ก เพิ่นย้ายขึ้นโต๊ะปลูกจริงครับ จากอนุบาลนี่ครับ จากต้นกล้าเพิ่น 18 วัน เพิ่นก็ย้ายมาขึ้นโต๊ะปลูกจริงครับ ถัดมาฝั่งนี้ก็คือเรดโอ๊กครับนี่ น้องเรดโอ๊ก ราชาแห่งความสีสันครับ ความสวยความงามเพิ่นแดงแป๊ดเลยครับ <laughs> งามครับงาม สวนผักเพิ่นปลูกได้งามครับ บรรยากาศเพิ่น โอ้ จัดการความสะอาด ตัดหญ้าตัดยุงได้ดีครับ สำพอเพิ่นได้รับใบมาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตรครับ เพิ่นมาตรวจเพิ่นได้รับใบมาตรฐานครับ ใบ GAP เพิ่นว่าครับ ใบปลอดสาร เรื่องสารตกค้างบ่มีครับ ฟาร์มนี่เพิ่น นี่ครับ กรีนคอสครับ ราชาแห่งความกรอบหวานของเพิ่นว่าอีหลีครับ โอ้ ครับ งามครับ งาม เพิ่นงามอีหลีครับ ผักสวนเพิ่นนี่ครับ กรอบครับ บายบ่ได้กรุบกรับกรุบกรับเลยครับนี่ <laughs>